วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเขียนแผนภาพข้อมูลรายงานข้อบกพร่องของของเสียจากผลิตภัณฑ์ ด้วยการเขียนแผนภาพพาเรโตหรือ Pareto Diagram นะครับ โจทย์ที่เขาให้มาก็คือตารางข้างล่างเป็นข้อมูลรายงานข้อบกพร่องต่างๆ ของผลิตภัณฑ์เสียจำนวน 200 ชิ้น จงใช้แผนภาพพาเรโตวิเคราะห์ปัญหานี้ เมื่อเราดูตารางแล้วอันดับแรกที่เราจะทำคือจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากครับผม แล้วเราก็หาค่าความถี่สะสม และร้อยละความถี่ ตามตารางนะครับ วิธีการคำนวณหาค่าร้อยละความถี่นะครับ เท่ากับความถี่สะสมหารด้วยจำนวนชิ้นทั้งหมดคูณด้วย 100 นะครับ เราจะได้ร้อยละความถี่ออกมาครับผม เมื่อเราได้ค่าร้อยละความถี่ออกมาแล้ว ให้เรานำมาพลอตในแผนภาพพาเรโตนะครับ ก็จะได้เป็นกราฟตามรูปเลยครับผม กราฟในแนวแกน x เราจะใช้เป็นปัญหาข้อบกพร่องนะครับผม ส่วนกราฟในแนวแกน y เราจะใช้เป็นจำนวนผลิตภัณฑ์บกพร่องนะครับผม เมื่อเราพลอตกราฟได้ออกมาเสร็จแล้วก็จะได้เป็นดังภาพเลยครับผม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ